ฮุนเซนช็อค เขมรช้ำ จีนอเมริกายืนข้างไทย จีนบอกจีนไทยพี่น้องกัน ส่วนอเมริการ่วมฝึกบินรบกับทัพอากาศไทย และร่วมประชุมผู้บัญชาการทหารสูงสุด 29 ชาติอินโดแปซิฟิก ที่ประเทศไทย ตอกย้ำสองมหาอำนาจอยู่ข้างไทย สวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง 108 CHANNEL จากเหตุการณ์ปะทะชายแดนระหว่างไทยและกัมพูชา ก่อให้เกิดสงคราม 5 วัน กัมพูชาเสียท่าเสียหายอย่างหนัก จึงร้องหามหาอำนาจสหรัฐอเมริกา ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ช่วยหยุดศึกระหว่างไทยและกัมพูชา จึงมีการเจรจาหยุดยิงเมื่อวันที่ 28 กรกฎาคม 2568 ณ ประเทศมาเลเซีย กัมพูชาทำท่าเริงร่าดีใจ คิดว่ามหาอำนาจใหญ่อย่างสหรัฐอเมริกาเข้าข้างกัมพูชาอย่างแน่แท้ จึงไม่แยแสมหาอำนาจจีน ซึ่งเคยลงทุนช่วยเหลือกัมพูชาอย่างมหาศาล ด้านการเงินและการลงทุน ไม่ว่าจะเป็นท่าเรือเรียม สร้างถนน ขุดคลองฟูนันเตโช และอื่นๆอีกมากมาย พร้อมทั้งเงินกู้มหาศาล แต่ก็ดูเหมือนจะไม่ทำให้ประเทศกัมพูชารอดพ้นจากความยากจน ปัญหาเศรษฐกิจตกต่ำ ชีวิตชาวบ้านก็ไม่ได้ดีขึ้น คะแนนเสียงก็ตกต่ำ จึงต้องสร้างสถานการณ์ชายแดนเพื่อสร้างชาตินิยม และคะแนนเสียง หาเรื่องสร้างสถานการณ์ก่อเหตุปะทะกับไทย หวังยึดปราสาทตาเมือนทม ปราสาทตาควาย ปราสาทตาเมือนโต๊ดและช่องบก สุดท้ายก็เจอกองทัพไทยเข้ากระทะ ด้วยประสิทธิภาพการรบที่รวดเร็วแม่นยำ ยึดพื้นที่ที่กัมพูชาได้ละเมิดล่วงล้ำยึดครองชายแดนไทยเข้ามา เป็นระยะเวลา 10 กว่าปี คืน 11 จุด กัมพูชาสูญเสียพื้นที่และกำลังทหารร่วมๆ 6,000 นาย โดยช่วงแรกวิ่งไปพึ่งบารมีของจีน แต่จีนก็ไม่อยากยุ่ง เนื่องจากจีนก็เป็นมิตรประเทศที่ดีกับไทยเช่นกัน สุดท้ายต้องวิ่งเข้าหาประเทศสหรัฐอเมริกา โดยมีประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ให้ความช่วยเหลือเป็นตัวกลางหยุดยิง หลังจากนั้นเป็นต้นมา ดูเหมือนสัญญาณจากสหรัฐอเมริกามีอาการแปลกๆ ดูเหมือนจะช่วยเหลือแค่หยุดการสู้รบเท่านั้น หลังจากนั้นดูเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ประกอบกับทางด้านประเทศไทย ได้นำคณะทูตและผู้ช่วยทูตทหารร่วม 23 ชาติ และผู้สังเกตการอาเซียน IOT จำนวน 9 ชาติ ไปลงพื้นที่จริงดูสถานที่เกิดเหตุ ที่ทางฝั่งกัมพูชาใช้จรวดหลายลำกล้อง BM-21 ยิงเข้ามาในพื้นที่พลเรือน สร้างความเสียหายให้แก่โรงพยาบาล โรงเรียน สถานที่ราชการ บ้านเรือนประชาชน ทำให้มีผู้เสียชีวิต 14 คน บาดเจ็บอีกนับร้อย บ้านเรือนเสียหายเกือบร้อยหลังคาเรือน และได้นำเสนอหลักฐานการวางกับระเบิดในดินแดนฝั่งไทย ปัจจุบันมีทหารได้เหยียบกับระเบิด ขณะลาดตระเวน ขาขาดเกิดขึ้นแล้ว 6 ครั้ง เป็นระเบิดใหม่ที่นำมาวางใหม่คือ PMN2 นอกจากนั้นไทยได้วางรั้วลวดหนาม โดยเฉพาะที่บ้านหนองจาน ปรากฏว่าทูตได้เจอหลักเขตแดนซึ่งเขียนชัดเจนเป็นภาษาไทยและภาษากัมพูชา ซึ่งหลักฐานเหล่านี้ปรากฏต่อสายตาของคณะทูตและสื่อมวลชนทั่วโลก ซึ่งก็คงจะสรุปตรงกันว่าไทยทำถูกแล้วที่ล้อมรั้วในเขตแดนของตนเอง นอกจากนั้นพฤติกรรมของทางกัมพูชา มีการสนับสนุนแก๊งอาชญากรรมทางไซเบอร์ สแกมเมอร์ แก๊งคอลเซ็นเตอร์ หลอกลวงคนไปทั่วโลก มีบ่อนการพนัน จนกระทั่งสหรัฐเคยประกาศขึ้นบัญชีดำเมื่อ 6 เดือนที่แล้ว หลักฐานข้อมูลเหล่านี้คงทำให้สหรัฐ ซึ่งเป็นประเทศโลกแห่งเสรีประชาธิปไตย เชิดชูหลักสิทธิมนุษยชน หลักธรรมาภิบาลในการบริหารประเทศ ทำใจยากที่จะยืนเคียงข้างประเทศกัมพูชา และหลักฐานหลาย ๆ อย่างบ่งชี้ว่ากัมพูชาเปิดเกมรุกรานประเทศไทยก่อน และมีสถานการณ์ช่วงนี้ที่จับสัญญาณได้ว่าสหรัฐอเมริกายังยืนเคียงข้างไทยมีดังนี้ เมื่อเร็ว ๆ นี้พลอากาศเอกพันธ์ภักดีพัฒนกุล ผู้บัญชาการทหารอากาศ ได้รับมอบอิสริยาภรณ์ Legion of Merit Degree of Commander โดยมีพลอากาศเอกเดวิด W. อันวิน เสนาธิการกองทัพอากาศ เทียบเท่าผู้บัญชาการทหารอากาศสหรัฐอเมริกา เป็นตัวแทนจากรัฐบาลสหรัฐอเมริกาเป็นผู้มอบ เพื่อเชิดชูเกียรติยศ ในฐานะผู้นำกองทัพที่มีบทบาทโดดเด่น ในการส่งเสริมความร่วมมือด้านความมั่นคง ระหว่างไทยและสหรัฐอย่างต่อเนื่องและใกล้ชิด เหตุการณ์ที่ 2 ไทยได้ประชุมผู้บัญชาการทหารสูงสุดอินโดแปซิฟิก เชิญผู้บัญชาการทหารสูงสุดของแต่ละประเทศมาร่วมประชุม 29 ชาติ โดยไม่เชิญกัมพูชา เนื่องจากอยู่ในระหว่างการเจรจาและขัดแย้งกัน ที่สำคัญผู้บัญชาการทหารอากาศของสหรัฐมาร่วมประชุมด้วย คือพลเรือเอกซามูเอลปาปาโร ผู้บัญชาการทหารเรือสหรัฐประจำกองกำลังอินโดแปซิฟิก และคณะเข้าร่วมด้วย โดยมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของไทยพลเอกณัฐพลนาคพนิชเป็นประธาน มีผู้บัญชาการทหารสูงสุดพลเอกทรงวิทย์นิภักดี เป็นเจ้าภาพและดำเนินการประชุมจัดประชุมณประเทศไทย เหตุการณ์ที่ 3 กองทัพอากาศจัดพิธี ฝึกผสม Enduring Partner 2025 ระหว่างกองทัพอากาศไทยและกองทัพอากาศสหรัฐอเมริกาวอชิงตัน Air National Guard ระหว่างวันที่ 18-29 สิงหาคม 2565 ทัพครอบคลุม 4 กองบินคือนครราชสีมา ลพบุรี นครสวรรค์ ซึ่งเป็นการร่วมมือด้านความมั่นคงและยกระดับขีดความสามารถทางการทหาร เสริมสร้างความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นระหว่างกองทัพอากาศไทย และกองทัพพิทักษ์มาตุภูมิทางอากาศรัฐวอชิงตันสหรัฐอเมริกา อันจะนำไปสู่การพัฒนาศักยภาพความมั่นคง และความร่วมมือทางการทหาร ระหว่างประเทศอย่างยั่งยืนซ้ำสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อเร็วๆนี้ระหว่างมหามิตรประเทศไทยและสหรัฐอเมริกาเขมรจะว่ายังไง ส่วนทางด้านประเทศจีน กัมพูชาก็ดิ้นใหญ่ด้วยเห็นอาการเมินเฉยของมหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริกา รบกับแพ้ไทยศึกภายในประเทศเขมรก็กำลังเกิดขึ้น คนตกงาน ไร้งานไร้เงินกำลังจะอดตายจึงต้องบากหน้าไปหาจีนอีกครั้ง สมเด็จฮุนเซนจะไปเองก็ดูเหมือนจะเข้าหน้าจีนไม่ติด จึงได้มอบหมายให้สมเด็จสีหามุนีไปพบท่านประธานาธิบดีสีจิ้นผิงแทน แต่กว่าจะได้พบก็ใช้เวลาเกือบ 3 วัน คนจีนเป็นคนที่สุภาพรักษามารยาททางการทูตจึงได้ให้การต้อนรับอย่างดี โดยการข่าวเราว่าทางสมเด็จสีหมุนีก็ขอให้ทางจีนช่วยเหลือกัมพูชาเหมือนเดิม ทั้งการลงทุน ปัญหาด้านเศรษฐกิจ และได้ข่าวว่าจีนลาวเวียดนามรัสเซีย จะซ้อมรบที่ประเทศลาวทำให้กัมพูชาหวั่นไหวเพราะก่อนหน้านี้สร้างสถานการณ์ยิงจรวดไปที่ลาว เพื่อให้ลาวอินโคเซนเข้าใจผิดว่าทหารไทยเป็นคนยิง เกรงว่าลาวจะเอาคืน จึงขอให้ทางจีนยกเลิกการซ้อมรบได้หรือไม่ จีนได้ตอบว่าทุกอย่างเตรียมการแล้ว ยกเลิกไม่ได้ จะดำเนินการฝึกซ้อมต่อไป และก็ได้ให้ความหวังแบบว่านหวางกับกัมพูชาว่า จีนกัมพูชามีมิตรไมตรีสัมพันธ์ที่ยาวนาน ก็คงเป็นเช่นนั้น ส่วนกับประเทศไทย ทางจีนได้มีหนังสือถึงทูตจีน ประจำประเทศไทย มีใจความสำคัญว่าจีนกับไทยเป็นพี่น้อง สัมพันธ์นี้ยาวนานและตลอดไป และท่านทูตจีนก็ได้เข้าพบกับรักษาการนายกรัฐมนตรีของไทยด้วย นี่คือความสัมพันธ์ระหว่างจีน สหรัฐอเมริกากับประเทศไทย ในสถานการณ์ปัจจุบันนี้ ขออภัยหากบทวิเคราะห์และข้อมูลที่นำเสนอมานี้ ไม่สมบูรณ์ไม่ครบถ้วนหรือผิดพลาดไป ท่านผู้ชมมีความคิดความเห็นอย่างไร ก็นำเสนอพูดคุยแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันได้ ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมครับ
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way.